นี่คือประวัติของประเทศอินเดียแบบสั้นๆ ความยาวไม่เกินหนึ่งนาที ประวัติของประเทศอินเดีย อินเดียเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลกมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สี่พันห้าร้อย ปีเริ่มต้นจากอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ Indus Valley Civilization ในสมัยโบราณต่อมาในยุคคลาสสิกอาณาจักรต่างๆ เช่นมคธและคุชานเจริญรุ่งเรืองทั้งด้านศิลปะวรรณกรรมและวิทยาศาสตร์ ในช่วงยุคกลางอินเดียถูกปกครองโดยหลายราชวงศ์รวมถึงราชวงศ์มกุล Mughal Empire ซึ่งมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมอย่างมากในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด อินเดียกลายเป็นอาณานิคมของอังกฤษ อินเดียต่อสู้เพื่ออิสรภาพภายใต้การนำของมหาตมะคานธี มแฮตมะกอนดี และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด อินเดียได้รับเอกราชจากอังกฤษและแบ่งแยกเป็นสองประเทศคืออินเดียและปากีสถาน ปัจจุบันอินเดียเป็นประเทศประชาธิปไตยที่มีประชากรมากเป็นอันดับสองของโลกมีเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็วและมีความ